อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตามังคลมุตตมังปฏติรูปะเทสวะโสจะปุเปจะกตะปุญญาตาณตาสามมาปนิทีจะเนตามมังคลมุตตามังา าหุสัจจันจะสิปันจะวินโยจะสุสิขีโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังคลมุตตมมังมาตาปิตุปาทานังปุตตธารัสสังคโหนานาคุลาจะกรรมมนตาเอตัมมังคลมุตตมมังทานันจะ ธะทมจริยาจะยาตากานันจะสังขโหนนาวาชานิกรรมมันิเอตัมมังคาลโมตตมังอารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมตอาปมาโทจะทำเมสุเอตัมมังคาลโมตตมังคารวโฌนิ วาโตจะสันติจะกตันยุตากาเลนะธรรมมาสาวนังเอตัมังคาลมุตตมังขันตีจะโสวาจัสตาสัมนานันจะทาสานังกาเลนะธรรมมาสากาชาเนตามังคาลมุตตมังตะโปจะพรหมจะ อริยญจะอริยสัจจจนาทาสนังนิพานาสจิกิริยาจจเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสโลกรามหิจิตตังญาตสานกรรมปตินาโสกังวิราชังเคมังเอตัมมังคาลมุตตมังเอตาทิสานิกาตตวานา สัพพะทัมปาราชิตาสัพพะทัสสทิงคาฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันตี